ถ่ายยัง สวัสดีเจ้า พบกับก.กวางปาแอ่ว ในช่วงเย็นวันศุกร์เจ้า วันนี้แม่บอกมาว่าวันนี้แม่ได้แมงมัน แมงมันในที่นี้คือแมงมันตี้ขุดมาจากดิน ไข่แมงมันตี้ขุดมาจากดิน แล้วมันก็ป่นอยู่กับดินอยู่ แม่ก็เลยจะมาถลองแมงมัน ถลองแมงมันก็คือก๋านแยกโดยก๋านใจ๊น้ำ แยกไข่แมงมันกับขี้ดินออกจากกั๋นเจ้า ก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศในก๋านถลองแมงมันตวยกั๋นเจ้า นี่คือแมงมันต้นเรื่องของเราที่ทำให้เกิดวันนี้ ลุงกวางเนี่ย อันตี้เตียวน้อยๆ นี่แม่มันนะ ตี้มันคล้ายๆ มดน้อยนี่นะ เตียวยับๆ เย็บๆ ตังบนนี่นะ แล้วก็ตังในเนี่ย ตังในก็มีทั้งไข่เต้ง ก็คือไข่ตี้มันเปล่ง ตี้มันแบบเต้งๆ กับไข่ตี้มันยอบ ก็คือไข่น้อยของมัน รวมอยู่ตวยกั๋นนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปลุ้นมันกั๋นว่า ในน้ำคุ น้ำคุก็คือถังอันน้อยเนี่ย จะได้ไข่แมงมันอยู่เต้าใดเจ้า
อันนี้มันยังบ่เต้งเตื้อลูก
เนาะ แสดงว่าขุดก่อนแม่นก่อ
ขุดก่อน
ขุดก่อน อันนี้ไปได้ตังใดมาก่อ ปาวินได้ตังใดมา
ปาวินได้ตี้ขุดปี๋แล้วนะ
คือเป๋นฮังเดิมมัน
แม่น
ยุง ยุงลาย เริ่มแรงละ ยุงนัก สถานที่ในการถลองแมงมันของเราก็คือน้ำเหมืองหลังบ้าน หรือว่าลำคลองหลังบ้านนะเจ้า นี่คือสวนหลังบ้านเนาะ ถลองที่น้ำไหล น้ำจากธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ ก่อนเนอะ ขาเตียวขึ้นก่อน เฉียวไม้ตกเดี๋ยวก่อนเนอะ <laughs> เอาขาเตียวขึ้นก่อน อุปกรณ์ของเฮานะเจ้า ตี้แม่ก่ำลังเตรียมอยู่ก็มีตะกร้าตี้เป๋นรู แล้วก็รองด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็เอากระชอนฮองแหมจ้านนึ่งเจ้า เฮาจะบ่หื้อเล็ดลอดหลุดออกไปสักไข่เดียว โด ต๋อนนี้แม่ก็เอาน้ำเทลงเข้าไปในถังแมงมันของเฮาแล้วนะเจ้า
ก้อยถอกกำนี้
ก่อน ในตี้สุดอ่ะ ก่อนจะกำนี่นะ แม่ก็จะเอาน้ำเนี่ยนะ ใส่ไปก่อนแล้วก็ถอก ถอกก็คือเท นี่ ไข่มันก็จะค้างอยู่ตังบน
ไข่เย็บ ไข่น้อยเนาะ
อันนี้น้อยเปิ้นฮ้องว่าไข่เย็บ อันนี้เป๋นไข่เต้ง หยาบๆ เย็บๆ นี่แม่มันนะ นี่ไข่เต้ง เดินยุบๆ ยับๆ นี่คือแม่แมงมัน แมงมันนี่อยู่ใต้ดินเนาะ เฮาก็พยายามเว้น คือถ้ากากตี้มาจากส่วนของรังแมงมันเนี่ยจะตกมา มันก็เว้นไว้ก่อน บ่หื้อมันตกผสมเนาะ เฮาก็เติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ก้อยๆ โอ๊ย สะดุ้งใบไม้ แล้วก็ก้อยๆ เท เนี่ย เฮาได้ใส่น้ำลงไปเนี่ย ไข่มันก็จะลอยขึ้นเนาะ เฮาก็เทน้ำกับไข่ตี้ลอยขึ้นเนี่ยลงในกระชอนก่อน แต่ขี้ดินเนี่ยมันจะหนัก มันก็จะลงไปอยู่ก้นถัง ถ้ารอแหมสักกี่วันแม่มันถึงจะเต้งกว่านี้
มันจะเป๋นแมงมัน แมงมันปูอะ มันบ่ค่อยเต้งอะ แหมสักเดือนเนาะ
แหมสักเดือนละขุดมันก็จะมีความเต้งนักกว่านี้นะเจ้า ความเต้งของไข่ เฮาก็ก้อยๆ ตักน้ำ แล้วก็หื้อไข่ลอย แล้วก็ก้อยๆ เทลงไปนะเจ้า ดูบรรยากาศแดดร่มลมตกในวิวหลังบ้านนะเจ้า ถัดไปปู๊นตี้มีควันจุ้งๆ นั่นคือน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะเจ้า นี่คือไอของบ่อต้มไข่เด้อ ตางหั้นนะตี้ไอขึ้นนั่นนะ คือไอของบ่อต้มไข่ ร้านเฮาก็อยู่เนี่ยเนาะ ถัดนี่ไป แล้วก็จะเป๋นถนน ถนนทะลุทางออกไปนะเจ้า บ่อหลังบ้านนี่ก็เป๋นตี้มาของปลานิล แหล่งอาหารของเฮา บ่อเลี้ยงปลานิล วันนี้แม่จะเยียะเมนูหยัง
น่าจะแก๋งอยู่
แก๋ง อ๋อ ด้วยความตี้เฮากองสองจั๊นนี่นะ เฮาใส่ตะแกรงนี่แหละนะ ไข่น้อยมันผดเน่อ ไข่น้อยมาค้างอยู่ในผ้าขาวบางนี่แหมจะนักเนี่ย
แม่น
เพราะตะแกรงมันถือว่าฮูใหญ่เนาะ ถ้าเทียบกับไข่ยบมันอะ ไข่น้อยเต็มเลย ต้องล้างแหมกี่รอบ นี่คือรากไม้ แล้วก็ไข่ติด เตื้อเปิ้นขายอย่างใดแม่ ไข่แมงมันเนี่ย
แมงมันนี่ขายกิโล เต้งมันอะ เต้งมันจะ 2,000 นั่น
กิโล 2,000
2,000 2,000
ไข่เต้งมันนะ
ไข่เต้ง แล้วไข่แยบมันบ่ฮู้เด้อ
ไข่แยบก็จะราคาตกลงไป แต่ไข่เต้งนี่กิโล 2,000 เลยนะ มันเป๋นฤดูกาลเนาะ ปี๋นึ่งกิ๋นเตื้อ ปี๋นึ่งจะได้ขุดฮังมันเตื้อนึ่งเนี่ยนะ สำหรับนึ่งฮังเนี่ยนะ ก็มีเฉพาะช่วงเนี้ย ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเนาะ เริ่มแล้งเริ่มหนาวนี่นะ กิโล 2,000 แต่ต้องบอกก่อนว่ากวางกิ๋นบ่ได้นะ เพราะว่ากวางแพ้แมลง กิ๋นบ่ได้
ไปล้างดินบ้าน
นี่คือเฮากรองเอาดินออกส่วนนึ่ง แล้วเฮาก็จะปิ๊กไปล้างแหมกำด้วยน้ำสะอาดตี้บ้านเนาะ ล้างกำก็ต้องล้างหลายๆ รอบ อันนี้เฮาก็ได้แยกจากไข่กับดินมาส่วนนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะปิ๊กไปล้างกับน้ำสะอาดตี้บ้านเฮา บ้านเฮา
ต้องอีกก็ได้
นี่
สะอาดดี
อันนี้ไข่ตี้อันนี้นะ ไข่ตี้ค้างใน
มันลอดหู
ผ้าขาวบาง ลอดหู นี่แม่มันนะเนี่ยเต็มเนี่ย มันจะคันมือแล้วนะ น่าจะโดนขบไปละ
เอา
หน่อยหน่อย เอาให้หมด เป๋นไข่แยบเนาะ มีเต้งหน่อย
เออ เต้ง เต้งหน่อย
เต้งใสๆ เลยอะ โอ้ จะนักแล้วนะ จะนักน่ะ กี้มีนักอยู่นะ ไหนๆๆ ใสๆ เลยไหมนะ อยู่ก้นนั่นนะ โดนแม่มันกัดแล้ว คันเลยอะ คันยิบๆ เลยอะ แดงเลยอะ ไข่แมงมัน กิโลละ 2,000 บาท ขุมทรัพย์ใต้ดิน แต่ความจริงตี้ 2,000 นี่คือเม็ดใหญ่นี่นะ ความจริงมันต้องเป๋นเม็ดใหญ่เหมือนไข่มดส้มอะ
เม็ดกลมๆ
แต่มันจะลำกว่าไข่มดส้มแม่นก่อแม่ มันลำกว่าอย่างใด
มันจะมัน
มันจะมันกว่า เออ มันจะมันกว่าไข่มดส้ม คนละรสชาติหมอ ไป รักษาไข่แมงมันให้ดี <laughs> มาล้างกันต่อไป ยังไม่เสร็จแค่นี้ นี่เฮาก็เอามาล้างน้ำสะอาดแหมรอบนึ่งนะเจ้า แล้วเฮาก็จะมาใส่ฮากไม้หรือว่า เนี่ย หมู่รากฝอยตี้ติดมากับอันไข่เนี่ยออกไปนะเจ้า
ไข่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ
แม่น ไข่นิ่มมาก แต่ว่าถ้าจะหื้อมันคือเวอร์วังอลังการ มันก็จะแบบเต้ง ถ้ามาขุดในช่วงเวลาที่เหมาะสมนี่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าตังในมันจะเต้งจะแยบอะเนาะ มันก็ต้องเสี่ยงดวงอะเนาะ แต่ว่าอันนี้ส่วนมากเฮาจะเจอแบบแยบนะเจ้า ถ้าเต้งๆ นี่เป๋นอี้ อันนี้ยังเต้งบ่เต็มตี้นะ ถ้าเต้งเต็มตี้มันจะเหมือนไข่มดแดงอะ ประมาณนั้นเลย อันนี้ประมาณเศษ 1 ส่วน 3 ของไข่เต้งแบบเต็มตี้ แต่แบบสัมผัสมาแล้วแบบ มันนิ่มมากเหมือนไข่ป๋า ไข่ป๋าละเอียดละเอียดอะ เดี๋ยวยกตี้หื้อตากล้องกิ๋น ชิม แล้วก็หื้อแม่ชิมนะเจ้า แล้วก็อันระหว่างนี้ก็ใส่ฮากไม้ออกก่อน ธรรมชาติจริงๆ รากไม้ ติดฮากไม้ก็ไป 10 แก่นแล้วกะ ตะขบไข่ป๋า
โอ้ย
<laughs> ก็ต้องต่อยไข่เนาะ ฮากไม้ อันนี้ติดมาเป๋น 30 เมตรแล้วเนี่ย เตรียมพริกแกงจ้า วันนี้จะแกงไข่แมงมันนะจ๊ะ ให้ตากล้องกิน เคยกินก่อตากล้อง เคยกินไหม ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ เคยเห็นแหละ แต่ไม่กิน
ทำไมอ่ะ มันของแพงนะ ก็คันเหมือนมีอะไรกัด อุปกรณ์ เอ้ย วัสดุ วัตถุดิบตี้ใจ๊ในก๋านแก๋ง มีหยังของแม่
กระเทียม
กระเทียม
กะปิมัน
กะปิมัน
เกลือ
เกลือ
พริกแห้ง
พริกแห้ง
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส ตามใจชอบ ให้มันก็โขลกลงไปนะเจ้า เตี้ยกะ
ละเอียด
ถ้าใส่น้ำต้มใส่หม้ออะ ต้มน้ำก่อนเนาะ แม่ก็เคาะแมงมันลงในกระทะนะเจ้า แก๋งหม้อนี่บ่ได้กิ๋นครอบครัวครัวเรือนเดียวนะ เดี๋ยวจะใส่ถุงไปปั๋นญาติปี้น้องเนาะ แก๋งเสร็จแล้วไปปั๋นกั๋นเจ้า เพราะว่าคนขุดนี่เป๋นลุงนะ <laughs> ลุงขุดมา แม่เป๋นคนแก๋ง แต่เดี๋ยวจะไปใส่ถุงปั๋นลุงป้าน้าอาแหมต่อไป กิ๋นได้แหมสามสี่บ้านเจ้า ลงในกระทะ ถ้ากำเดียวอะเนาะ เพราะว่าไข่น่าจะสุกเวยเนาะ ใส่แล้วกวนๆ แล้วกะแม่ แล้วเหมือนเปิ้นจะใส่อันนั้นตวยนะ ต้นหอมอะ มันก็แม่ ตักมัน มันไข่ปลาเนาะ ใสๆ เลยอะ มันต้องแบบต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บแน่นอนเลยอะ หอม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมผักชีโรยหน้า เนี่ย ผักชีจริงไหม ผักชีจริงๆ ผักป้อมเจ้า คนเมืองฮ้องว่าผักป้อม
จริงๆ เปิ้นใส่ใบหอม
แม่น แต่มันหันเป๋นต้นหอมนะแม่เนาะ
แม่ แม่ทอนบอก แต่มันบ่ได้ไปเก็บ
บ่ได้ไปเก็บ มีผักชี ผักชีไปก่อน เป๋นได้หอมเหมือนกั๋น เดี๋ยวนี้ค่ะว่าแม่ไทยถ้าจะกิ๋นข้าวอิ่มละ <laughs> เปิ้นจะได้เห็นกิ๋นหมูเจ้า เดือดแล้วน่ะ
เหมือนไข่ปลาเลย
เนาะ มันต้องแบบตุบๆๆ ด้วยนะ
มันขาวขาวแบบขาวๆ ขุ่นๆ เหมือนไข่ปลา
คือก๋านกิ๋นนี่นะ ถ้ากิ๋นจ้อนนึ่งก็ล็อกนี่คือ เขาจะใค่โคตรขนาดเลยนะ แล้วกว่าจะหามมาได้ <laughs> ต้องก่อยๆ หีบ เอาข้าวนึ่งปิ๊น้ำกิ๋นเนี่ย แบบมันฟูแล้วเห็นแบบเป๋นเม็ดๆ กับฟองนี่เลยเนาะ สุกแล้ว ไม่ว่าปลดเตาแก๊สแล้วก็โรยหน้าผักชี โอ้ น้ำแห้ง แยกอะ โอ้ย หอมมาก ดูถึงเต้งมันจะไม่เยอะ แต่ก็
กล้องมัวละ ควัน ควัน
ต้องตบ ตบ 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 ตบแน่นอนเลยอะ ขอภาพนิ่งแบบนี้หน่อยได้ไหม ตักขึ้นปากอะ ตักน้ำมาใส่ตวย ปอเจ้าหลังคาเรือนนึ่ง จะอี้ปอละ ตี้เหลือเดี๋ยวใส่ถุง ถนัดข้างนี้ ถนัดข้างซ้าย
ตักลงปากก่อน
<laughs> ตักถุงแล้วปากก่อน เดี๋ยวมันจะมากุ้มแม่ว่ะ เอาน้ำตังบนมันเนาะ
ใส่น้ำเลย ใส่ไปแจก
เดี๋ยวไปแจก เดี๋ยวหื้อแม่จิมก่อน แม่กับไอ้เบนจิมก่อน แล้วเดี๋ยวขับรถไปแจก
กินกันหมดละ
ตักตังลอยๆ เพราะว่ามันจะเป๋น แต่นี่ตักถ้วยแรกนี่
กินได้ กินได้
คงกินได้ แม่กับไอ้เบนก็จิ้มอะ
ให้แม่กินก่อน พี่กินได้
อ่ะ ไป มาจิ้ม นั่ง แล้วก็ถึงเวลาชิมนะเจ้า กวางจิ้มบ่ได้ ก็เลยจะต้องหื้อแม่เป๋นคนจิ้ม
จิ้มผ่อก่อนเนาะ
นี่เจ้า มีตึงเต้งตึงแยบ นะ ได้ห้อง ช้อนนี้ 50 บาท
นั่นแหละ
<laughs> ไปได้ห้อง
ลำ
ลำนี่คืออย่างไร
อร่อย
ใช่ <laughs> รสชาติมันอะ สัมผัสเป๋นอย่างไรตากล้อง
มันตุ๊บตับตุ๊บตับ
ตุ๊บตับตุ๊บตับเต็มปากเลยแม่นก่อ
ขนาดเต้งน้อยนะ
แล้วก็ความรสชาติมันเหรอ
มันจะมันๆ
มันมันๆ อะ
มันๆ
แล้วก็หอมผักชีด้วย
หอมผักชี แล้วก็มีรสชาติของพริกเนาะ ใช่ ได้ห้อง
มันตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
<laughs> มันก็จะเป๋นเท็กเจอร์ในก๋านกิ๋นไข่เนาะ แต่ถ้าเป๋นไข่เต้งนักๆ เนี่ย มันก็จะตุ๊บดังหน่อย
อารมณ์เหมือน
มันก็จะเป๋นเม็ดใหญ่หน่อย
อารมณ์เหมือนเขาเรียกที่แบบเวลาเรากินแบบแล้วมันกัดตับตับตับ
ตุ๊บตับตับ เหมือนกิ๋นไข่ป๋าไข่กุ้งเลยเนาะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่นี่ก็แก๋งแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเฮา
ใหญ่ๆ ซ้ำลำ
จะตุบตุบตุบอีเนาะ <laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะแบบมีเครื่องเทศ
แต่มันไม่เหมือน
ยังไง
ไข่มด เพราะว่ามันมัน
จะมันกว่ามดใช่ไหม นี่เจ้า ขุมทรัพย์ใต้ดิน กิโลละ 2,000 เจ้า อันนี้
ต้องเป็นเม็ดใหญ่ๆ
2,000 นี่คือเม็ดใหญ่นะ แต่ว่าตี้ได้มานี่คือเม็ดน้อย เฮาก็เลยแบ่งกั๋นไปห้าครัวเรือนนะเจ้า ใส่ถุงไปละ เดี๋ยวจะเป๋นไรเดอร์ ไปส่งแก๋งแมงมันหื้อป้อแม่ปี้น้อง ลุงป้าน้าอาของเฮาดีกว่าเจ้า เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเปิ้นจะอิ่มข้าวแลงกั๋นให้ก่อนเจ้า ไป เดินทางไปส่งแก๋งแมงมันกั๋นดีกว่า อันนี้ก็หื้อแม่กิ๋น ตอนนี้เฮาก็ก่ำลังเดินทาง เอาแก๋งแมงมันไปหื้อลุงป้าน้าอานะเจ้า อากาศหนาวแล้ว ตอนนี้หนาวมาก พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้า ร้อนใช่ไหม แกงโดนใช่ไหม ท้องฟ้าสีพาสเทล บ้านตรงมุมนี่เลย เอาแก๋งแมงมันมาเหอะ แก๋งแมงมัน แก๋งอยู่ <laughs> นี่คือคนขุดนะเจ้า ถ้าเฮามีอันปอวินนี่เฮาบ่ได้กิ๋นนะ <laughs> นี่คือคนขุด แต่ไม่ใช่คนแก๋ง มาปั๋น แบ่งสี่ห่อ ปั๋นแม่พร แม่หมอน แม่ไทย ปอวิน <laughs> เดินทางต่อ <laughs> เอ้ย แป๊บหน้าไหมกะ เอิ้นก่อน เดี๋ยวต้องเอิ้น แม่พร เอาแก๋งแมงมันมาส่ง กิ๋นแหม กิ๋นแหม
บ่แบ่งเนาะ
แบ่งละ อันใดนักใดน้อย หัวหื้อเลือกเอา ต๋ามดวงแล้วกั๋น
ก็เอา
<laughs> เดี๋ยวเหลือของอันแม่หมอนกับแม่ไทย ก่ำลังเนี่ย ก่ำลังออกหม้อนี่เนี่ย ตากิ๋นหื้อหน่อยก่ะ แก๋งแมงมัน แก๋งแมงมัน
เอาแบ่งจอมจะลำอะวะ มากิ๋นเหมือนกั๋นนะ
อันนี้อันเอาแก๋ง แก๋งแล้วก็อัน
ใบผักหอมให้เนาะ
เจ้า ต้นหอมมีใส่ผักชี <laughs> มาหันไปบ้านแม่หมอนกับแม่ไทย <laughs>
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ร้านขายของชำ อ๋อ ปิดเนี่ย สีฟ้าๆ เนี่ย ไปเอิ้นเนี่ย แม่หมอนมาตะก้า ทะยุทะยุอยู่ นั่นนะ แม่หมอน แม่หมอนอยู่ไสเหรอ แก๋งมาส่ง แก๋งแมงมัน แก๋งแล้ว <laughs> แม่หมอนก่ำลังลุกโป่งมาพอดี <laughs> เออ แม่ไทยก็ถ้าจะนอนละ ถ้าได้ใจ๋เย็นกิ๋นหูป้อแม่ไทยอะ นี่เจ้า จั่งดูแล้ว อันนี้ไข่นัก น้ำนักอันนี้เอา
ขอบคุณ
แม่หมอนขอหลายคน เจ้า
เจ้า
แก๋งแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือแม่ไทย ถ้าได้กิ๋นผูกเมื่อเจ้าปะ
นี่อะไรเลยเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งหลัง คือบ้านแม่ไทยหลังนี้ อ่ะ กลับรถก่อน มีเพกอะ เออ แหะ แม่ไทยโพสต์เพแหะ ฝากก่อน เอากะ มาผูกบนผ้ากะ
เดือนเป็งอะกะ เดือน 4 เส้งผูกอะกะ
เออ พูดได้กิ๋นเจกั๋นนะ อัน ปูนผ้าอะ แก๋งแมงมัน แก๋งแล้ว ปะวิน ปะวินได้
แม่แก๋งกะ
ถลอง ไข่โคนแล้ว ปี้ไปถลองแล้วไปแก๋ง แบ่งสี่ถุงนะ ถุงละปาก ปาก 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 แล้วก็ตักใส่ปากไว้ถ้วย ใส่ถ้วยหลายว่านั้น ได้ห้าหลังก็กิ๋นได้แค่
กิ๋นบ่ได้
เออ ก็เลยลวดมานี่ แม่ไทยก็เป๋นอิ่มกั๋นหมดละกะอี ดีอิ่มกั๋นหมดละกะอี <laughs> ไปละ เจ้า เสร็จแล้วภารกิจของก.กวางเจ้าในก๋านถลองแมงมัน แล้วก็แก๋งกับแม่ แล้วก็มาแจกป้อแม่ปี้น้อง ลุงป้าน้าอา อิ่มกั๋นถ้วนหน้าเจ้า กิ๋นกั๋นคนน้อยคนน้อยก็สุขสำราญกั๋นละเจ้า ไว้ติดต๋ามก.กวางในต๋อนต่อไปนะเจ้า ว่าจะปาไปทำหรือปาไปแอ่วอะหยังตี้ไหนแหมนะเจ้า แล้วก.กวางปาแอ่วจะปาไปแหมเจ้า